น้องบ่อึดแต่คอนเทนต์จะมาลงเนาะค่ะ ขึ้นอยู่กับว่า อ่า เข้าความร้อนเนาะค่ะ อ่าแต่ถ้ากลางวันนะคะฝนไม่ตกก็ก็ยังคงร้อนแต่ว่าลดความร้อนลงเนี่ยค่ะเนาะค่ะมันเป็นความสุขนะคะเป็นความสุข เออแต่ว่าอ่ามาสั่งรายได้ตรงนี้เนาะค่ะฟ้านาลีกันพอจะพูด ขอบคุณนะคะ เพื่อนบอกว่าให้ทำทำแบบนี้ต้องฝึกทำแบบนี้ <laughs> ก็มากเนาะคะแล้วแต่เนาะคะ อ่าวันนี้ก็ จะเรียกว่าเป็นวันเปิดเทอมก็ว่าได้เนาะค่ะก็จะทำให้เฮาอายเฮาเฮาเขินการที่จะพูดคนเดียวเนี้ยเนาะค่ะ อ่าแต่ว่าใครที่ทำการไลฟ์สดงามนะคะสวัสดีค่ะไอ้ไส้เนาะค่ะไอ้ลาสั้นเนาะค่ะสวัสดีทักทายกันนะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้ามาทักทายกันได้นะคุณตรงนี้แหละเนาะค่ะเพราะว่าอ่า กล่าวคำขอบคุณทุกมือเนาะค่ะสวัสดีทุกมือเนาะค่ะเป็นคำที่น่ารักเป็นคำที่อ่ะโอ้ ได้เลยชั่วโมงแล้ว <laughs> อ่าได้เลยชั่วโมงแล้วอืมน่าน่าจะเลยแล้วเนาะตอนนั้นก็เหมือนกับว่าอ่า Facebook น่ะเป็นสื่อกลางเนาะค่ะเป็นสื่อกลางที่ให้เฮาได้เห็นได้พ้อกันเนาะค่ะนี่แหละนะคะสิ่งที่ดีที่ที่โอ้ ได้เลยชั่วโมงแล้ว <laughs> อ่าได้เลยชั่วโมงแล้วอืมน่าน่าจะเลยแล้วเนาะตอนนั้นคลิปก็พอนะคะ เดี๋ยวฟ้านาลีขออนุญาตดูดูเวลาแป๊บนึงนะคะ เออเรียกว่าต้อง ต้องไปโรงเรียนกันเนาะคะไปอ่าไปสมัครเรียนมั่งไปรายงานตัวมั่งอะไรเนี้ยค่ะไปมอบตัวเป็นอีหยังที่แบบว่าอัน ดีเยี่ยมเนาะค่ะ แต่ว่าการที่อันฟ้านาลีมาเฮ็ดเกษตรกรเนาะค่ะทำไมเนาะค่ะนะคะ <laughs> ปีนี้ดูดูนะคะว่า จะหมานปานใดเนาะเฮ็ดเนาะค่ะจะเกิดดีบ่เนาะค่ะแต่ว่าบางที ก็บ่ทันผู้คนไปบวกเนาะค่ะอันแบบ คิดอีหยังก็คิดบวกบวกสินะคะฝ่านาลีเลยคิดว่าน่าจะส่งผลนะคะเราเราคิดบวกเราอะไรไม่รู้จะคุยอะไรแล้วก็เพราะว่าการขึ้นมาไลฟ์สดเนี่ยบางทีก็ไม่มีผู้เข้ามารับชมนะคะ ขึ้นมาใหม่ๆก็ไม่มีใครเข้ามารับชมเนาะนะคะบ่จำเป็นก็บ่จ้างพี่น้องบ่บ่ได้ขี้เหนียวเนาะค่ะ <laughs> เพราะว่าทุกวันนี้นะคะจะทำอะไรเนาะคะออกกล้องจักอัน สามวิก็ได้เนาะค่ะ แล้วก็สวัสดีนะคะ สวัสดีอ่าทักทายเพื่อนๆนะคุณเนาะค่ะลั่งไหลเขามาเนาะค่ะอ่าเป็นเป็นที่ยังที่แบบเออ เรามีความสุขนะคะ ถามว่านาลีก็จะไปสวนยางเนาะค่ะ ไปกรีดยางต่อเนาะค่ะ พี่น้องคะเนาะค่ะ เริ่มจะค่ะอ่ะก็ดีนะคะ ประหยัดแรงงานดีเนาะค่ะ แต่ว่าฝ่านาลีนะอ่ามองเห็นเนาะค่ะ มองเห็นตรงที่ว่าค่ะปลูกมันคือกันเนาะค่ะฝ่านาลีก็จะปลูกเองนะคะอุ้ยเริ่มมีลมแล้ว ลมแรงแล้วนะคะ เริ่มมีลมนะคะ เดี๋ยวจะสวัสดีเนาะคะกราบขอบคุณสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมย้อนหลังด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาแวะชมนะคะเอ่อเอ่อคอมเมนต์ยังอยู่นะคะคอมเมนต์ยังอยู่นะผ่านกฎเนาะค่ะผ่านผ่านกฎและสร้างรายได้ไปแล้วนะคะก็จำเป็นต้องออกมายืนยันตัวตนนะคะแต่ถ้าการไลฟ์สดแล้วลงลงโพสต์ไปแล้วบางทีถ้าถ้าฟ้านาลียังจับโทรศัพท์เนาะค่ะยังอยู่กับโทรศัพท์เนาะค่ะในขณะที่โพสต์นะคะ กันมาเนาะค่ะแบบเห็นกันแต่ในคลิปเรามาเห็นแบบว่ามั่งทีก็นี่แหละเนาะค่ะอืมดีดีตรงนี้แหละเนาะค่ะกันยุคเก้าสิบนะคะอ่าผสมผสานเนาะค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็นะคะก็ก็ใช้แรงงานตัวเองเนาะค่ะประหยัดต้นทุนนะคะยังอยู่มามาทีละดวงตาดวงตานะคะก็ขอบคุณนะคะใครที่ยังอยู่นะคะอันไฟฟ้าไม่มีเนาะค่ะไฟแบตเตอรี่เนาะค่ะเมดเนาะค่ะ จู่ๆกับเมดเนาะค่ะกับบ่มีความสว่างสิเนาะค่ะเป็นแบบนั้นลาด้วยนะคะเพราะว่าอ่าอ่ากลัวว่าไฟจะดับนะคะก็ก็ไลฟ์เท่าที่ไลฟ์ได้นะคะเพราะว่าเราเราชอบลงอยู่แล้วนะคะพอมาทำงานตรงนี้ <laughs> ฟ้านาลีก็สนุกนะคะแล้วก็มีความสุขกับกับการเป็นเยี่ยมนะคะเป็นเหมือนอ่าเปรียบเสมือนอ่าคำเว้าที่ออกจากใจเนาะค่ะแบบว่ามิตรภาพความห่วงใยเนาะค่ะแบบเป็นแบบนี้เนาะค่ะเจอแต่คนดีนะคะแต่ว่าตรงนี้ย้อนแสงมากไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์นะคะตรงนี้นะคะถ้าอ่านคอมเมนต์ช้าก็กราบขออภัยเด้ออยู่นะคะยังอยู่มามาทีละดวงตาดวงตานะคะก็ขอบคุณนะคะใครที่ยังอยู่นะคะอันนึกถึงปีปีที่แล้วนะคะปีที่ผ่านมานะคะป่านานี่ไปเก็บเห็ดตั้งแต่เดือนอืมตั้งแต่เดือนพฤษภาใจนะคะดีใจดีใจเนาะค่ะสำหรับการลงคลิปเนาะค่ะดีใจเนาะค่ะกำลังใจเยอะเนาะค่ะเราก็ทำงานไปเราจะพี่น้องทุกคนนะคะที่ตอบว่าท่านใจเนาะค่ะตอบเม่นว่าท่านใจเนาะค่ะแต่วันนี้มีเวลาเยอะเนาะค่ะสามารถ เออวันนี้ก็ทำคลิปเกี่ยวกับกบเนาะค่ะ ไปหลายคลิปเนาะ อืมเพราะว่าอ่าว่าให้อ่าไลฟ์สดนะคะ อ่าเป็นช่วงเวลาที่ฟ้านาลีไม่สะดวกจริงๆนะคะ ถ้าพูดถึงสะดวกที่สุดก็คือสองทุ่มนี่แหละนะคะสองทุ่มนี่แหละกันนานมากเนาะค่ะเป็นสิบที่สิบปีก็ยังมีนะคะ แต่ก็ได้มามาเจอกันตรง เฟซบุ๊ก นี่นะคะแต่อ่าเพราะว่าฟ้านาลีก็อยู่กับ เฟซบุ๊ก มามาโดนมานานเล่น เฟซบุ๊ก เป็นนะคะ อืมก็ก็เลยอ่าคิดว่าเนาะคะเปิดเปิดไอ้สร้างรายได้ไปเลยเนาะไว้เพื่อกินเนาะค่ะ แต่ลงไฮ่ลงนาลงหัวลงสวนกันแล้วเนาะค่ะ ปลูกเสร็จนะคะฟ้าให้กันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ อ่า บ่รู้เนาะค่ะกับกับบ่รู้เนาะค่ะ เพราะว่าเราคนที่ที่อ่ามาสร้างรายได้นะคะ จำเป็นนะคะจำเป็น ในการไลฟ์สดนี่จำเป็นยืน เพราะว่าเป็นการยืนยันตัวตน ที่ดีที่สุด ถ้าเราไม่สะดวกเราก็ไม่ไม่กำหนดเวลานะคะ ไม่กำหนดเวลาไม่กำหนดวันด้วยนะคะ แต่ว่าบวกเนาะค่ะ อันแบบ คิดอีหยังก็คิดบวกบวกสินะคะฝ่านาลีเลยคิดว่าน่าจะส่งผลนะคะ เราเราคิดบวกเราก็เข้าความร้อนเนาะค่ะ อ่าแต่ถ้ากลางวันนะคะฝนไม่ตกก็ก็ยังคงร้อนแต่ว่าลดความร้อนลง อ่าหลังจากที่ร้อนมานานเนาะค่ะอากาศก็ร้อนเนาะค่ะร้อนมาก มานานเนาะค่ะเป็นเดือนแล้วเนาะค่ะ ดีใจอยู่นะคะยังอยู่มามาทีละดวงตาดวงตานะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ใครที่ยังอยู่นะคะ อันไปนะคะการไลฟ์สดนะคะ อ่าซึ่งจะอ่ามันมันก็จะยุ่งยากหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำไร่ทำนาทำสวนหรือว่า อ่า เย็บเนาะค่ะบ่บ่ค่อยอยากอ่า ใส่ต้นทุนหลายเนาะค่ะ อันไหนที่อันไหนที่เราพอทำเองได้เราก็ทำเองสิเนาะวันก็มีเครื่องเสียงนะคะ อ่าเสียงโน่นเสียงนี่เนาะค่ะ <laughs> อันแหละเนาะค่ะ ได้ย่างเสียย่างเพิ่นว่าเนาะค่ะ อ่าจะดีความรู้ให้กันและกันสิเนาะค่ะฝ่านาลีก็มักเนาะค่ะมักเนาะค่ะบางบางที่อาหารอ่าแต่ละคนเนาะค่ะ แต่ละพื้นที่อ่ะไม่เหมือนกันเนาะค่ะ ความค่ะ เห็นเห็นบอกว่ามีการไลฟ์สดแบบตั้งเวลาป้าก็นาลีก็ไม่เคยเห็นนะคะ ก็ไม่รู้นะคะขอขอไม่ทำดีกว่านะคะ อ่าแต่เอาแค่เรื่องทำโอ้ไม่เจอกันตั้งนานสามสิบสามสิบปียี่สิบปีสามสิบปีอ้อย อะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ เป็นอีหยังที่แบบบวกเนาะค่ะ อันแบบ คิดอีหยังก็คิดบวกบวกสินะคะฝ่านาลีเลยคิดว่าน่าจะส่งผลนะคะ เราเราคิดบวกเราก็นี่แหละเนาะค่ะ มิตรภาพที่ดีงามเนาะค่ะ อ่าเราก็ไม่สามารถที่จะมาอยู่ห้องไลฟ์ด้วยกันได้นานๆหรอกเนาะค่ะ วันนี้ก็ เป็นวันวันจันทร์เนาะค่ะ เป็นวันจันทร์ อ่า หลายๆคนเนาะ ปีนี้จักสิจังไดเนาะค่ะ ปีนี้ แบบว่าหน้าก็บ่ได้หลายคักเนาะค่ะบ่ได้หลายถึงขนาดว่าจะต้องไอ้รอคิวเนาะค่ะ เพราะว่าเราไปซะหมดทุกอย่างก็บ่บ่แม่นบ่ใช่เนาะค่ะ มันก็แบบ อ่าแบบนี้แหละเนาะค่ะ ถ้าดีหมดทุกอย่างก็คงจะลงตัวนั่นแล้วเนาะค่ะ <laughs> แต่เป็นคนที่แบบว่าเอ่อ เลี้ยวไปหม่องใดก็มีแต่คอนเทนต์จังซี่เนาะค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนาะค่ะ อยู่น้ำทงไฮ่ทงนาน้ำไร่น้ำสวนแล้วก็ฝ่าท่านเกณฑ์กันเด้อผู้ใดกำลังตามหาเวลาเนาะค่ะ ก็ขอให้ผ่านไปไปได้ไวๆเนาะค่ะ อืมเป็นกำลังใจพ่อเนาะค่ะ ก็เลยทำให้ฝ่านารีมีอุปสรรคหลายแนวเนาะค่ะ แต่เวลาเราไปอ่าไลฟ์ไลฟ์เก็บเห็ดหรือว่าไลฟ์ หาอยู่หากินค่ะ โอ้ยได้ตัว ตัวเบ้อเริ่มตัวใหญ่เนาะค่ะ พอดีว่า ไข ไขไว้เนาะค่ะแต่ถ้าเป็นไลฟ์เนาะค่ะฟ้านาลีก็อยู่ไม่ได้นานเหมือนกันนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อกำลังแรงใจเนาะค่ะเมื่อนี้อบใช้ต้องใช้ตัวนี้หนีบไว้เนาะค่ะ <laughs> อ่ะขยับขยับนิดนึงอุ้ยดีใจดีใจนะคะ ดีใจสวัสดีค่ะ มหัศจรรย์ใจเนาะค่ะ เป็นเป็นอีหยังที่แบบ อืม อ่า ทุกวันนี้เนาะค่ะ เปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะค่ะ อ่าทำให้เพิ่นหนาไม่ไม่หวั่น